น้องคิ้ว Level 1 Standard นะคะ 3 1 6 เพื่อนของ 6 ครับ
ของ6คือ4
หัก 4 แล้วอย่าลืมใส่ 10 หรือยัง 10 ใส่ข้างหน้าครับ เพิ่ม 6 ได้0ได้เท่าไหร่ 16 ถูกต้อง ต่อไป 6 1 8 อย่าลืมใส่ 10 ตอบเท่าไหร่
15
ต่อไปเซต0ครับ 5 3 9 ลด 3 เซต0ตอบ
14
14 ถูกต้อง ต่อไป 4 6 3 6 เซต0ตอบครับ
19
19 ถูกต้องครับ ต่อไป 4 7 3 9 เซต0ตอบครับ
23
ถูกต้องครับ อีกข้อหนึ่งนะ 1 3 7 ลด 1 เซต0ได้ ถูกต้อง